ขายลูกชิ้นยังไงเหรอคะ
ไม้ละ10 บาทจ้ะ
งั้นหนูเอา2ไม้ค่ะ ขอบคุณนะคะ หืม คุ้มนั้นเนี่ยไม้ละ10 บาท
พี่คะ
ว่าไงเหรอ
พี่ซื้อลูกชิ้นมาจากไหนเหรอคะ
พี่ซื้อมาจากตรงนู้นนะจ๊ะตรงที่มีสะพานแดงอ่ะ
พี่ไม่รู้เหรอคะว่าป้าเขาอะเดือนที่แล้วเขาโดนรถชนตายไปแล้ว
พี่ก็ไม่รู้นะแต่ลูกชิ้นก็อร่อยดีนะ
หนูว่าพี่อยากกินดีกว่าเลยค่ะมันเป็นลูกชิ้นผีสิง
ฮะลูกชิ้นผีสิงเหรอพี่ว่านะน้องอ่ะอยากได้ลูกชิ้นพี่มากกว่าเลยบอกแบบนี้ถ้าอยากได้ก็บอกกันดีๆสิอ่ะงั้นพี่ให้ อ้าวป้าเขาหายไปไหนเนี่ย หรือว่าจะเป็นแบบที่น้องเขาพูดจริงๆด้วย ป้าคะหนูเอา2ไม้นะคะป้าเดี๋ยวหนูจ่ายตังค์ให้เลยค่ะ
จ้ะ
อุ้ย อ้าว ป้าเขาหายไปไหนเนี่ย เป็นแบบที่น้องเขาพูดแน่เลย รีบไปดีกว่า ไม่เอาอะ
อองตองมาหรือยังเนี่ย รอนานแล้วนะ
คิว
โอ๊ย มาพอดีเลย
มาละซื้อลูกชิ้นมาได้4ไม้
จริงเหรอ
ใช่วันนี้วิวดีเนาะถ่ายรูปกัน
จริงมา เออ อากาศก็ดีดี
อ้าว ทำไมลูกชิ้นเหลือลูกเดียวอ่ะ
เฮ้ยเป็นไปได้ยังไงอ่ะก็เมื่อกี้แกถือมา4ไม้ไม่ใช่เหรอแล้วมันจะเหลือลูกเดียวได้ยังไง
นั่นดิแต่ว่ามีน้องคนหนึ่งอ่ะเล่าให้ฟังนะว่าคนขายอ่ะเขาโดนรถชนน่ะ
หรือว่า
ลูกชิ้นผีสิงเหรอ
เฮ้ยออกดอกฉันไม่ไหวแล้วฉันไม่อยู่แล้วแกฉันไม่อยู่แล้ว
โอ๊ย
ฉันไม่อยู่แล้ว ไปก่อนแล้ว
รอก่อน
มาสิ
ทีเนี้ยพ่อพี่เชื่อหนูหรือยัง
เชื่อแล้วเชื่อแล้วเชื่อแล้ว
เชื่อแล้ว ฉันขนลุกไปหมดแล้วเนี่ยอองตองเฮ้ย
แล้วเขาหัวเราะทำไมอ่ะ
อองตอง อะไรอ่ะ
ตามหามาตั้งนานเลย ต้องไปหาหมอแล้ว
น้องเป็นอะไรเหรอคะ
เรียนมากจนเพี้ยนเลย สติไม่ดีอ่ะ
น้องเป็นบ้าเหรอคะ
ต้องไปหาหมอแล้วนะ
อ้าว
อ้าว
อย่างนี้ หนูก็โดนน้องแกล้งอะดิ
ก็ใช่อะดิแล้วป้าเขาอะเป็นผีจริงหรือเปล่าเนี่ยอองตอง
แต่ว่า ป้าเขาก็ขายปกตินะ
ไม่ได้การละฉันจะต้องไปรู้ความจริงให้ได้มานี่เร็วๆโอ้ย
ไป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 แล้วไปแล้วไปแล้ว เออป้าคะ คือ หนูไปคุยกับน้องมาค่ะ ป้าไม่ใช่ผีจริงๆใช่ไหมคะ
น้องผู้หญิงคนนั้นเล่ามาบอกใช่ไหม
เออใช่ค่ะ
เขาก็บอกลูกค้าป้าแบบนี้ทุกคนเลย ว่าลูกชิ้นร้านป้าเป็นลูกชิ้นผีสิงป้าโดนรถชน จริงๆแล้วอะไม่ใช่อย่างนั้นหรอกจ้ะ ป้าก็เป็นคนธรรมดานี่แหละจ้ะ
แล้วตอนที่ หนูมาซื้อลูกชิ้นป้าค่ะ แล้วหนูทำเงินตก แล้วหนูหาป้าไม่เจอ ป้าหายไปไหนเหรอคะ
ตอนที่หนูก้มไปเก็บเงินน่ะ ป้าก็ก้มไปเก็บของเหมือนกันจ้ะ
อ้าว ป้าเขาหายไปไหนเนี่ย เป็นแบบที่น้องเขาพูดแน่เลย อ๋อ
เอออองตอง แล้วตอนนั้นน่ะไอ้แกซื้อลูกชิ้นมาแล้วเหลือแค่ลูกเดียวในถุงอ่ะ หายไปไหนอ่ะ
อ๋อ ป้าคะ คือตอนนั้นหนูซื้อมา4ไม้อะค่ะ แล้วถ่ายรูปแป๊บเดียวกลับมาก็เหลือลูกเดียวเลยอะค่ะ
นู่นไงจ๊ะ
อ๋อ
อ๋อ
น่ารักจังเลย เข้าใจแล้วค่ะป้า งั้นหนูก็ขอโทษป้าด้วยนะคะที่เข้าใจผิด
ฉันก็ต้องขอโทษด้วยนะจ๊ะที่ฉันเป็นกระต่ายตื่นตูมมาจ้า
งั้นวันนี้หนูเอา2ไม้ค่ะ
ฉันก็ขออุดหนุนด้วยจ้ะสองไม้
จ้ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ
งั้นหนูจะมาซื้อทุกวันเลยค่ะอุ๊ย
จริงเหรอ
ใช่ อร่อยนะคิว
ฉันลองชิมดูก่อนได้ไหม
อืมชิมเลย
มา
หืม อร่อยมาก งั้นเดี๋ยวหนูขอตัวก่อนนะคะป้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะป้า
สวัสดีค่ะพี่ พี่เป็นเจ้าของบ้านเหรอคะ หรือว่าพี่จ่าย1 บาทเหมือนหนูอะคะ
พี่ก็จ่าย1 บาทเหมือนกันนั่นแหละ พี่อยู่ที่นี่มาหลายวันแล้ว นอนก็ฟรีพักก็ฟรีคนใช้ยังมี แอร์นี่ติดทั้งหลังเลยสบาย
อ๋อค่ะ
ว่าแต่เราเหอะเป็นยังไงมายังไงอะถึงมาอยู่ที่นี่ได้
อ๋อ หนูก็เพิ่งเรียนจบใหม่อะค่ะ แล้วก็อยากหางานทำที่กรุงเทพแต่ว่าไม่มีที่อยู่อะค่ะ แล้วไปเจอป้ายประกาศที่เสาพอดี ก็เลยกะว่าจะมาอยู่จนกว่าจะหางานได้อะค่ะ
อ๋อ
ค่ะ บ้านน่าจะคนอยู่เยอะเนาะคะพี่เหรียญถึงได้เยอะขนาดนี้อะ
แต่กลางคืนอะ วังเวงอยู่นะ
เหรอคะ แต่หนูว่าบาทหนึ่งก็คุ้มนะคะ เนี่ยได้อยู่บ้านหรูสักขนาดเนี้ย
อืม ก็คงจะคุ้มแหละ
ห้องอะไรอยู่ใต้บันไดอะ ตกใจหมดเลย
เข้าห้องบ่เข้าห้องบ่
ไม่ไม่เข้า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 
10,000 10,000 เข้าห้องนะ
ไม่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 เข้าไม่เข้าไม่เข้า
ขอมาเรียนเป็นมุกได้ห้องนะ เธอขอไปเรียนในห้องเขาบ่
ไม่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 เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เขาไปเรียนในห้องเขาบ่หมื่นเดียวหมื่นเดียว
ไม่มีไม่มีไม่เอา
หมื่นเดียวเขาไปเรียนในห้องเขาบ่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อยากมีหมูเขาไปเรียนในห้องเขาบ่
ไม่เอาไม่เอา
บ่ไอเอาไหมนี่ไปยางเรียนไป
ไม่ไม่ไม่เอาไม่เอาเฮ้ยแต่ว่านี่บ้านเธอใช่ปะ งั้นเธอรู้จักเจ้าของบ้านปะ
บอหูจัก
เจ้าของบ้านแล้วนะ
บอไปก่อนนะ
อ้าว อะไรของเขาเนี่ย พี่ช็อป พี่ช็อปพี่ช็อป
ฮะเฮ้ย
โอ๊ย
เฮ้ยใจเย็น
เจ็บ
มีอะไรปะเนี่ย
พี่ช็อปเมื่อกี้ใช่ปะหนูไปสำรวจบ้านมาใช่ปะแบบทั่วเลยนะแบบทุกซอกมุมของบ้านเลยนะแล้วแบบ
แล้วเป็นยังไงบ้าง
หนูไปเจอห้องใต้บันไดมาแล้วแบบหนูก็เปิดไปใช่ปะแล้วก็เจอแบบผู้หญิงคนนึงที่แบบเขามัดผมแกะตัวสูงๆแล้วก็ใส่กางเกงสีเขียวเสื้อสีแดงอะ
อุ้ย
แบบที่เขาแบบ ใช่เออ
คืออะไรเขาเต้นอยู่เหรอ
ไม่ <laughs> แบบเขาไม่เต็มอะ
ไม่เต็ม
อ๋อคนนั้นอะ
อ๋อเขาชื่อว่าจ๋าเขาอยู่ที่นี่มาตั้งนานแล้ว
จักปะ อ๋อชื่อจ๋าอ๋อแต่ว่าหนูไปถามเขาใช่ปะว่าแบบเขาแบบรู้จักเจ้าของบ้านไหม เขาก็แบบทำตัวมีพิรุธอะแบบไม่รู้ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยแบบคือหนูอยากรู้อะแล้วเขาก็ทำตัวมีพิรุธอะ
ถามหาเจ้าของบ้านเหรอ
อืม
อืม
พี่ชอบไม่สงสัยเหรอ
พี่ก็ไม่เคยคิดมาก่อนเลยนะ แต่จะว่าไปมันก็น่าสงสัยอยู่นะเจ้าของบ้านเขาคือใครเนี่ย ให้เราเช่าแค่บาทเดียว
เออถูกต้องแบบ
แล้วมาอยู่บ้านหลังใหญ่โตแบบเนี้ย
ให้เช่าแบบบาทเดียวแล้วก็แบบอยู่บ้านหลังใหญ่ขนาดเนี้ย
ใช่ไหม
เออหนูก็งง
แล้วเราจะทำ
พี่ช็อปหนูว่านะห้องทำงานนี่แหละทีแรก
เอาสิสืบตรงไหนก่อนอ่ะ
ก็คนสิ ถามอะไรแปลกๆ ไม่มีอะไรเลย เฮ้ย
โอ้โห
มีนาฬิกาแล้วก็มีทองอ่ะ
มีทั้งนาฬิกาทั้งทองเลย
โหทองเส้นใหญ่มาก เราเอาไปฝากพี่แจงแม่บ้านไหม
เอาไปฝากทำไมอ่ะ
เอ้าก็ของมีค่าดิทองตั้งหลายบาทนะพี่ช็อป
ไม่เป็นไรหรอก เนี่ยฝากไว้ที่พี่ก็ได้พี่ก็ดูแลเองได้
นี่ไง ไม่ได้ดี
ได้เชื่อพี่สิพี่อ่ะดูแลของเก่งจะตาย
นี่นาฬิกาของเขานะแต่ว่าถ้าอยากได้อ่ะเขาให้ได้นะเอาไปสิ
ให้จริงเหรอ
เอาไปเลยเขาให้ได้แล้ว
ว่าแต่เธอเนี่ยนะจะมีนาฬิกาดีๆแบบนี้ได้
เอานาฬิกาของเขาจริงๆนะแต่ว่าเขาให้อ่ะเอาไปเลยเอาไปใส่เถอะใส่แล้วจะหล่อด้วยนะ เอาไปแล้วนะไปขี่ม้านิลมังกรก่อนแล้ว
มานินมังกรสุนทร
ว่าแต่เนี่ย แต่พี่ดูแลเอง
ไม่ต้อง
เออเชื่อพี่
ไม่ต้อง ไม่แต่เดี๋ยวนะ แน่ใจเหรอว่าเขาเป็นเจ้าของนาฬิกาจริงๆอ่ะ เขาอาจจะ
เฮ้ย เราอะมาสืบเรื่องเจ้าของบ้านอย่าเพิ่งสนใจตรงนี้เลยแต่เดี๋ยวพี่จะดูแลเองไป
แน่ใจนะ
เออไปสืบห้องต่อเลยห้องต่อไปอะไป
โอเค ไม่เอาไปฝากพี่แจงแน่นะ
ไม่ต้องนะพี่ดูแลเองได้
โอเค
ไม่หายหรอก
ในนี้มันจะมีเหรอ
ก็ลองหาดูสิ มีไหม
ไม่มี
หาด
ลองหาในลิ้นีชักลองหาในลิ้นชัก โห ชอบ กำไรแหวนนาฬิกาเต็มเลยอะ ดูดิ
ๆโคเยอะขนาดนี้ อืม
เขาไม่กลัวทำหายเหรอเจ้าของบ้านเนี่ย
พี่ว่าอองตองเก็บไว้ดีไหม
โหไม่เอาอ่ะมันไม่ใช่ของหนูนะ
เธอหน้าเยอะขนาดเนี้ยก็เก็บไว้ก่อนถ้าเจ้าของมาก็ค่อยให้คืนไง
มันจะดูไม่ดีอะดิหรือว่าเก็บไว้แล้วก็แบบค่อยเอาไปให้พี่แจงไหม
อืมไม่ต้องไปให้หรอกเราอะเก็บไว้เองเชื่อพี่ เธอหน้าเนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลย
เอางั้นเหรอ
เอาไปขายนี่ได้หลายตังค์
เธอออกไปจากบ้านหลังนี้เดี๋ยวนี้เลยนะ
ทำไมอะคะ
ก็เธอขโมยของมีค่าจากบ้านนี้ไปไง
ไหนอะคะหลักฐานว่าหนูขโมย
หลักฐานเหรอ นี่ไงหลักฐาน
เห็นไหมคะไม่มีหลักฐานและยังไงหนูก็จะไม่ยอมออกจากบ้านนี้ด้วยเพราะว่าหนูจะดูแลพี่จ๋าที่สติไม่เต็ม
อันนี้ไง
สวย อยากรู้ความจริงใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะ
ชอบลูก ช็อปเนี่ยคือลูกของฉันเองและฉันก็คือเจ้าของบ้าน
อ๋อ แสดงว่า เจ้าของบ้านนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ แล้วจ๋าเนี่ยเป็นลูกบุญธรรมของฉันที่ฉันเก็บมาเลี้ยงตั้งแต่เด็กๆเลย
อ๋อค่ะ
แต่ว่าเขามีปัญหาด้านสมองนิดหน่อย น่าสงสารมากเลยนะ
ค่ะ
ฉันก็เลยคิดว่าอยากจะหาเพื่อนให้เขาสักคนหนึ่งเป็นเพื่อนที่ไว้ใจได้เราก็ดูแลได้ อย่างน้อยนะ
ค่ะ
ฉันก็อุ่นใจ ว่าแต่เราอะ ยังไม่มีงานทำใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ ยังไม่มีงานทำค่ะ
คุยกับช็อปแล้วนะเราสองคนตกลงกันว่าจะให้อองตองอยู่บ้านนี้
จริงเหรอคะ
นะจ๊ะ ใช่แล้วก็ไม่ต้องไปหางานทำแล้วนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
อยู่ดูแลเป็นเพื่อนจ๋าได้ไหม
ได้ค่ะ ยินดีเลยค่ะ
ยินดีนะ งั้นก็ ขอบใจมากเลยจ้ะ ที่ดีต่อจ๋านะตลอดมาเลยน้องจ๋ามาหาแม่มา
นี่มีทองให้ด้วยนะ นี่คุณแม่ นี่หนูมีทองใส่ด้วยสวย
จ้ะ สวยไหม
สวยมากเลย
อองตองจะมาอยู่บ้านเราถาวรแล้วนะ
ฮะมาอยู่กับหนูเหรอ เย้หนูมีเพื่อนแล้ว เย้เย้เย้นี่คุณแม่ดีใจมากเลย หนูมีเพื่อนแล้วไปกอดเพื่อนมา
อ่า จ้ะ โอ้
มีเพื่อนแล้วนะพี่ชอบหนูมีเพื่อนแล้วด้วยแหละ
จ้า
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวแบ่งทองให้ใส่ด้วยนะ
โอ้ยไม่เอาเลย พี่จ๋าใส่เลย ใส่เลยนี่ไงสวยๆนี่ไง
สวย
ภารกิจเราสำเร็จแล้วนะช็อป
มา
ยังไงแล้วก็หาเพื่อนที่ดีให้กับจ่าได้แล้ว
นี่เดี๋ยวใส่ให้เดี๋ยวใส่ให้
เอ้ยนาฬิกาเนี้ยสวยมากเลยนะ
ไปงั้นเราเข้าบ้านกัน
นี่อ่ะ ไปเข้าบ้านกัน
นี่ชอบมากเลยไปหิวข้าว
เฮ้ย ช็อปทำอะไรอ่ะช็อปทำแบบนี้อีกแล้วนะ ช็อปถ้าอยากอาบน้ำอ่ะช็อปก็เข้าไปอาบในบ้านสิ
ร้อน
เดี๋ยวมิวพาไปช็อปไปกับมิวนะนะไป โอ้ยช็อปถ้าอยากจะแช่น้ำนักอ่ะก็แช่ไปเลยในห้องน้ำอ่ะจะแช่สักกี่ชั่วโมงก็ตามใจไป ทำไมชีวิตฉันต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย โอ๊ยเมื่อไหร่ช็อปจะหายสักทีอะ
มิว
มิวอยู่บ้านหรือเปล่าพี่แวะมาหา มิว เฮ้ยมิว มิวเป็นอะไร มิว
ชอบพอดีพี่
ไอ้ช็อปมันเอาอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย พี่ว่า ถ้าอาการมันหนักขนาดเนี้ย ก็พาไปหาหมอไหมมิว
พาไปแล้ว หมอก็ให้ยามาพาไปรักษายาก็กินแล้วพาไปหาหมอก็พาไปแล้วอะพี่แต่มิวก็ไม่รู้ทำไมอะไม่รู้ว่าทำไมมันถึงยังไม่หายสักทีทำไมมันถึงต้องเป็นแบบนี้ตลอดแล้วมันก็ต้องมาคอยนั่งดูแลมันตลอดแบบนี้พี่มิวก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร หรือจริงๆแล้วพี่ว่าช็อปก็อาจจะคิดไปเองหรือเปล่า หรือช็อปอาจจะเป็นโรค panic อะไรอย่างนี้ก็ได้นะ แต่ยังไงก็เถอะของอย่างเงี้ยมันต้องใช้เวลาหน่อยนะมิว เอานะพี่ให้กำลังใจ เดี๋ยวช็อปมันก็หายแหละ ไม่เป็นไรนะ
ขอบคุณพี่มากนะ
โอ้โหไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องพี่
พี่ดูสิ ปลาคาร์ฟสีส้มล้วนของหนูตัวใหญ่อะ หายไปแล้วอะไม่รู้ว่าตอนนี้มีชีวิตรอดหรือเปล่า มิวอยากแค่ขอให้คนที่ขโมยไปดูแลเขาดีๆเหมือนที่มิวดูแลน้องเขาอะ
มิวคิดว่ามีคนขโมยไปเลยเหรอ ถ้าอย่างนั้นแล้วมิวสงสัยใครบ้างไหมอะ
มิวว่าก็ต้องเป็นจ่าเพื่อนบ้านนั่นแหละพี่เพราะว่าช่วงเนี้ยมาขออาหารปลาคาร์ฟอยู่บ่อยๆ ทั้งๆที่ปกติอะก็ไม่เห็นเลี้ยงปลาเลย
คุณมิ้วคะ ฉัน มาขอยืมอาหารปลาค่ะพอดีอาหารปลาที่บ้านมันหมด ขอยืมได้ไหมคะ
เอาสิแล้วก็เอามาวางคืนที่เดิมด้วยนะ
ได้เลยค่ะขอบคุณนะคะ เอาไปเลยนะ
อาม เดี๋ยวอามสะกดรอยตามจ๋าไปนะแล้วก็ไปดูว่าปลาที่นางเลี้ยงอ่ะใช่ปลาคาร์ฟของฉันหรือเปล่าวันนี้ฉันต้องรู้ให้ได้ว่านางแน่ๆหรือเปล่าที่เอาปลาฉันไปอ่ะ
ได้เลยครับคุณมิ้ว
หนูว่าก็ต้องจ๋านั่นแหละพี่ไม่งั้นจะเป็นใคร
เฮ้ย ตามฉันมาทำไม มีอะไรตามมาทำไม หรือว่าคิดอะไรไม่ดีไม่ร้ายกับฉันใช่ไหมกลับออกไปเลยนะฉันมีผัวแล้วสู้คนนะเว้ยกลับออกไปเลย
คุณมิวครับผมไปถึงบ้านคุณจ๋าแล้วครับแต่คุณจ๋าเขาไล่ตะเพิดผมกลับมาครับผมว่าผมจะตามเข้าไปดูแต่ผมก็กลัวเขาจะฟ้องคดีบุกรุกเอาครับผมว่าคุณจ๋านี่มันก็น่าสงสัยเหมือนกันนะครับคุณมิว
ทำดีแล้วอามขอบใจมากไปทำสวนต่อได้แล้วปะ
ครับ
เห็นไหมพี่ขนาดอามอ่ะมันยังบอกเลยว่าจ๋ามันน่าสงสัยจะตายหนูว่านะต้องเป็นจ๋านี่แหละที่เอาปลาของหนูไปอ่ะพี่ว่าเราแจ้งตำรวจเลยดีไหมให้เขาไปค้นบ้านเลย
ใจเย็นน่ามิว แต่ก็น่าสงสัยจริงๆกันแหละ
หงุดหงิดอะพี่น้องส้มของหนูเลยนะหนูเลี้ยงของหนูมากว่าจะตัวโตขนาดเนี้ยแล้วมาเอาของหนูไปเฉยๆแบบนี้เนี่ยนะไม่รู้ว่ายังไงหนูก็ไม่ยอมอ่ะ
ลูกช้างขอโทษปล่อยลูกช้างไปเถอะ ลูกช้างกลัวแล้ว ลูกช้างกลัวแล้วปล่อยลูกช้างเลย
ช็อปมาทำอะไรตรงนี้
จะไม่อยากอยู่โลกใบนี้แล้วอ่ะ
ช็อปต้องใจเย็นๆก่อน
เมื่อไหร่โลกใบนี้มันจะหายสักทีวะ
ช็อปอยู่เถอะนะช็อปอยู่ขอร้องอ่ะ
เธอขอโทษ ปล่อยลูกช้าง
อยู่เถอะ
เฮ้ยช็อป
ปล่อยเออ
ช็อปอยู่ได้แล้ว
เฮ้ยช็อปไม่มีอะไรแล้วช็อป
ทำยังไงอะพี่
ไม่เป็นไรช็อปไม่มีอะไรแล้วช็อป เข้าบ้านเข้าบ้าน
ช็อป
เนี่ยมิว ดูสิ ใช่ปลาตัวที่มิวตามหาหรือเปล่า
เฮ้ยพี่ ใช่จริงด้วยอ่ะตัวนี้แหละที่หายไปอ่ะพี่หาเจอได้ไงเนี่ย เฮ้ย
อืม
แล้ว ใครเอาไปอ่ะพี่หรือว่าพี่ไปเอาคืนมาจากจ๋าให้หนูเหรอถ้าเป็นจ๋าจริงๆนะหนูจะโทรไปแจ้งความอยู่นี้เลย
<laughs> อืมไม่ได้มีใครขโมยไปหรอกมิว จริงๆแล้วอ่ะ
แกเสร็จฉันแน่ปลา10 ตัว200,000 บอยอีก200,000แค่นี้นะฉันหมดไปเป็นล้าน เฮ้ย อุ้ย ฉันจะกินแกให้หนำใจเลย โอ๊ย อาม แกเอาปลาตัวนี้ไปไล่ให้ฉันหน่อยฉันจะกินมันเอง
ได้ครับ
เอาไว้
ทำอะไร
อ๋อพอดีคุณช็อปอ่ะเขาปลาคาร์ฟมาให้ผมให้แล่เป็นซาซิมิไปให้เขากินเนี่ยครับ
ไม่ต้องทำหรอกอาม ปลามันยังไม่ตาย เดี๋ยวพี่เอาปลาเนี่ยไปปล่อยคืนสระเอง อามออกไปเลยเดี๋ยวพี่จัดการเอง
ได้เลยครับ นี่ครับคุณช็อป นี่เป็นปลาส่วนสุดท้าย
อ่ะเอามา แพงนักใช่ไหม ดูแลดีนักใช่ไหม รักมันมากใช่ไหม
มันก็เลยมีอาการแบบนี้เหรอพี่
อืม จริงๆแล้วมันก็ไม่มีอะไรหรอก ช็อปเขาน่าจะ panic ไปเองแหละมาคิดมันจะมากินปลาของมิ้วเนี่ยแล้วก็กลัวเป็นบาปเป็นกรรมก็เลยวิตกจริตไปเอง แบบเนี้ยไม่ต้องไปหาหมอหรอกเชื่อพี่รับรองว่าอาการอย่างเงี้ยหายภายใน3 วัน
โอ้ยช็อปนะไอ้ช็อปจะมากินปลาส้มน้องส้มของหนูจนได้แล้วเป็นไงอะ กลัวจนหลอนไปหมดแล้ว เราก็อดเป็นห่วงไม่ได้ งั้นหนูขอบคุณพี่มากนะแล้วเดี๋ยวหนูไปคุยกับไอ้ช็อปมันเอง
มิวช็อปขอโทษนะที่ผ่านมาช็อปไม่เคยช่วยมิวดูแลปลาพวกนี้เลยเพราะคิดว่ามันเป็นเรื่องสิ้นเปลือง บานตัวหนึ่งก็ตั้งแพง แต่ตอนเนี้ย ช็อปเข้าใจแล้วนะ ว่าปลาพวกเนี้ยมันคือความสุขของมิว และอะไรที่เป็นความสุขของมิวอ่ะช็อปก็จะสนับสนุน แล้วก็จะเข้าใจมิว
มิวก็ต้องขอบคุณช็อปด้วยนะที่ช็อปเข้าใจมิวได้สักทีอะ แล้วก็มิวเองก็เหมือนกันนะไม่ว่าช็อปจะชอบอะไรช็อปอยากทำอะไรมิวก็จะคอยสนับสนุนช็อปเหมือนกัน
ชอบผู้หญิงบ้านนู้นน่ะน่ารักดี
ชอบใครนะ ชอบผู้หญิงบ้านนู้นเหรอให้พูดอีกที
หยอกเล่นหยอกเล่น
เรื่องน้องส้มยังไม่เคลียร์เลยนะช็อปช็อปจะเอาน้องส้มของมิวไปกินเหรอ
เออ มันก็อร่อยดีนะ
อร่อยสิแซลมอนตั้งเท่าไหร่ล่ะ
ไปไปไปเถอะ
ไม่ต้องเลย
มีมิวคนเดียวก็โอเคแล้ว
ยังไม่จบใช่ไหม